มาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่คือ MRT สนามชัยนะครับสน.นครบาลพระราชวัง เลข4 Flower Market เลข5กับทาเลอร์ราชินีครับ สวยจริงๆ
Please hold the handrail, take care of your children, and do not stand, walk, or run while using the escalator.
กราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะ มาให้แอดในเมื่อได้เห็นแล้วก็โอ้โหตื่นตาเหมือนกันเลยนะคะ ทุกท่านตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะน้องสาจะพาทุกคนไปชมคลิปวิดีโอ เมื่อต่างชาติอยู่ใต้ดินแล้วโผล่มาเจอแบบนี้ ต่างชาติต้องตะลึงพากันถ่ายรูปยกใหญ่ แค่จุดแรกมาเห็นก็จึ้งเลยนะคะ ทุกท่าน ซึ่งว่าจะเป็นยังไงนั้นพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ขออนุญาตหลาย ๆ เด้อมาทางช่องของบ่าวผู้ไทยขาเลาะที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่ต่อให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้วพวกเราก็มาช่องความคิดเห็นของชาวไทยนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมอง และความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
มาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่คือ MRT สนามชัยนะครับ MRT สนามชัยสวยงามครับพี่น้อง ด้านหน้านี้ก็เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาตินะครับ เป็นโทนสีแดงครับพี่น้องนี่ครับว้าวนี่ครับ วันนี้คนเยอะจริงๆครับวันนี้ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวเป็นฝรั่งครับ ว้าว สวยจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ เริ่มมากๆครับ ขึ้นมามุงนี้ก็ได้กลิ่นอายแบบท้องพระโรงแล้วครับพี่น้องนี่ครับว้าว โอ้โห พี่น้องเอ้ยมารอบเลิก มีความสุขเนาะนี่ครับ MRT สนามชัยนะครับ เป็นชาวต่างชาติเนาะเพิ่นกับไปทาง ปากคลองตลาด Flower Market ครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นเสาสะดุมครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับ เป็นเสาสะดุม โหเสาก็เป็นบัวจงกลปิดทองคำเปลวเนาะ โอ้โห ด้านเพดานก็สร้างสวยงามเหลือเกินครับ ก็เป็นลายฉลุครับ แบบดาวล้อมเดือนครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆ ต้นเสานี้ก็ เป็นลายดอกพิกุลนะครับ เป็นลายดอกพิกุล เพิ่นก็ออกแบบได้อย่างสวยงามนะพี่น้องนี่ครับ เริ่มมากๆครับ มองนี้ก็เหมาะแก่การมาหาถ่ายรูปเด้อครับ รวมทั้งมองนี้ก็เป็น first impression เนาะ ถ้าชาวต่างชาติเพิ่นมาเที่ยววัดโพมาเที่ยววัดพระแก้วมาวัดอรุณตรงนี้ก็คือจุดแรกนะครับ ที่ชาวต่างชาติจะต้องตะลึงครับ รถไฟฟ้ามหานครสาย เฉลิมราชมงคล การรถไฟฟ้า ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับพี่น้องนี่ครับ ตามด้านข้างก็เป็นกำแพงเมืองเนาะเป็นกำแพงของพระบรมมหาราชวังเป็นกำแพงจำลองนะครับพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆด้านนี้ก็เป็นลิฟต์ครับ ว้าว ตามด้านข้างก็เป็นเสาเสมาครับ เป็นเสาเสมาตรงนี้ก็มี5ทางออกนะครับ มี5ทางออก หมายเลข1มิวเซียมสยามเลข2โรงเรียนวัดราชบพิตรครับ เลข3ก็สน.นครบาลพระราชวัง เลข4 Flower Market เลข5กับทาเลอร์ราชินีครับ สวยจริงๆ
Please hold the handrail, take care of your children, and do not stand, walk, Or run while using the escalator. Thank you.
มาครั้งใดก็มีแต่ความสุขนะครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ มองนี้ก็ออกแบบโดยอาจารย์พินโยครับ ดร.พินโยสุวรรณคีรีครับ เพิ่นก็เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ครับ ออกแบบได้อย่างสวยงามครับพี่น้องครับ มุมนี้ก็สั่งสวยงามเหลือเกินครับ ตรงนี้ก็เหมาะแก่การแต่งชุดไทยเนาะ มาถ่ายรูปนะครับคิดว่า จะเข้ากันนะครับกับชุดไทยครับตรงนี้ครับ ด้านพูนก็เป็นทางออกครับไปที่ มิวเซียมสยามไปที่วัดโพครับไปที่เดอะแกรนด์พาเลซครับ ว้าวพี่น้องนี่ครับ สวยสวยครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติก็เริ่มมาเนาะบางคนเพิ่นก็จะไปที่วัดพระแก้วบางคนก็จะไปที่วัดโพไปที่วัดอรุณนะครับ โอ้โห ด่านพูนก็ชาวต่างชาติครับพี่น้องนะครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บนะครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับพี่น้อง ไม่ได้อวยนะครับ ว้าว เป็นบาร์ฝรั่งเป็นสาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย เริ่มมาพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านเทิงก็เป็นโคมไฟครับ กาเป็นโทนสีแดงเหลืองขาวเนาะ เหาะโทนสีแดงเหลืองขาวครับพี่น้องนี่ครับ ด้านบนนี่สวยจริงๆครับด้านเพดานนี่ครับ เป็นลายฉลุแบบดาวล้อมเดือนนะครับ ต้นเสาก็สร้างสวยงามครับพี่น้องนี่ครับ หัวเสาก็เป็นสีทองครับ บัวจงกลติดดองคำเปียวเนาะ โอ้โหสวยสวยสวย น่ามาเที่ยวชมครับ โอ้โห เป็นสีเหลืองทองเริ่มมากๆครับพี่น้องนี่ครับ เสาเสมานี่ครับ
กรุณาอย่าวางสิ่งของหรือสัมภาระของท่านโดย The cooperation of all passengers. Do not leave your belongings unattended. Please notify
นี่ครับเป็นชาวต่างชาติขึ้นมาแล้วครับ เป็นสาวมวยเป็นสาวญี่ปุ่นครับ ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับโอ้โห ว้าว หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย สุดยอดจริงๆ โอ้โห วันนี้คนก็มาอย่างเยอะนะพี่น้องครับเต็มครับเป็นสาวมวยครับเป็นสาวมุสลิมครับเป็นหนุ่มตี๋ครับพี่น้องครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย มาปุ๊บ ก็ถ่ายรูปปั๊บครับ ด้านนี้เป็นสาวหมวยเป็นหนุ่มตี๋ครับพี่น้องครับ สุขใจเนาะ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว27 ล้านคนครับ กว่าคนนะครับ มาเยอะมากครับหลั่งไหลมาเที่ยวแต่เมืองไทยเนาะ ไม่ไปที่อื่นเลยนะครับเพราะว่ามาเมืองไทยก็มีแต่ความสุขครับเมืองไทยก็เมืองแห่งเสรีภาพครับ ป๊าด ด้านนี้เป็นหนุ่มตี๋สาวหมวยครับพี่น้องครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับมุมนี้น่ามาถ่ายรูปมากครับพี่น้องนี่ครับเริ่มมามากครับ ถือว่าเป็น first impression เนาะนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ ด้านพุ้นก็เป็นทางออกนะครับไปที่วัดโพไปที่มิวเซียมสยามครับ ว้าวสวยจริงๆ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ ซับเพิงนะครับมาเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบได้ครับโอ้โห สุขใจสุขใจครับ ก็ขอเชิญนะครับถ้าเผื่อว่างเนาะขอเชิญให้มาหาถ่ายรูปครับ อยู่ที่ MRT สนามชัยครับพี่น้องนี่ครับพื้นก็สวยงามครับเป็นพื้นหินอ่อนเนาะนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ ด้านเทิงนี้คือลายฉลุแบบดาวล้อมเดือนนะครับ ก็ตามที่อ่านมานะครับ เพิ่งรู้เนาะว่าอันนี้คือลายดาวล้อมเดือนครับ ออกแบบโดยอาจารย์พิโยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ เรื่องการออกแบบเรื่องการสร้างวัดสร้างวานี้ คนไทยนี่คือสุดยอดนะครับ ไม่มีใครสู้คนไทยได้นะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้อวยนะครับพี่น้อง ตอนนี้คนไทยก็กำลังสร้างวัดภูมันฟ้าเนาะ จากหินทรายแดงครับสร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับ ถ้าใครว่างก็ขอเชิญนะครับขอเชิญไปเที่ยวที่วัดภูมันฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับขอเชิญไปทำบุญนะครับ โอ้โหเริ่มมากๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ได้กลิ่นอายแบบท้องพะโลงเนาะ มองนี่กับเหมาะแก่การมาถ่าย YouTube มาถ่ายรีวมาทำ TikTok นะพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆนะครับ นี่คิดว่าดูแล้วก็น่าจะเป็นไม้นะครับ เป็นไม้นะครับคิดว่าเป็นไม้ น่าจะไม่ใช่ปูนนะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ก็เป็น โอ้โห
นั่นก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่แอดได้นำมาให้ FC ทุกท่านได้ดูนะคะทุกท่านซึ่งว่าสวยงามอลังการมากเลยนะคะทำเอานักท่องเที่ยวต้องตะลึงกันเลยนะคะทุกท่านทีนี้นะคะพวกเราก็ไปช่องความคิดเห็นของชาวไทยซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้นะคะทุกท่านสิ่งสวยงามนี้เกิดขึ้นสมัยลุงตู่ค่ะคิดถึงลุงตู่ค่ะและมุมมองของคนถัดมาประเทศไทยมาถูกทางแล้วค่ะสวยงามและอลังการมากและมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่านความสวยงามและน่าภาคภูมิใจที่ลุงตู่ทำไว้ให้คนไทยทุกคน 8-9 ปีของการปฏิบัติหน้าที่ที่ทำให้ประเทศไทยเจริญรุดหน้าได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาไม่ได้อวยนะครับเขาทำให้เห็นจริงๆขอบคุณเจ้าของโพสต์ครับสวยจริงๆและมุมมองของคนถัดมาสวยค่าไปมาแล้วขอบคุณรัฐบาลลุงตู่ที่พัฒนาและมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่านพาการคิดถึงลุงตู่ไปแล้วตอนท่านอยู่ด่าว่าท่านด่าท่านสารพัดและมุมมองของคนถัดมาจากประเทศไทยมานาน 30 ปีเพิ่งเห็นนี่พัฒนาไปเยอะเลยนะและมุมมองของคนถัดมาถ้าลุงตู่ได้มีโอกาสบริหารประเทศต่อประเทศจะพัฒนาไปอีกมากและถ้าที่ผ่านมาไม่มีโควิดป่านนี้ประเทศคงจะเห็นอะไร ที่เกิดขึ้นใหม่ๆ มากมาย และมุมมองของคนถัดมา พัฒนาคือยุคลุงตู่ค่ะ ทั่วโลกรักและยอมรับลุงค่ะ เราก็รักลุงค่ะ และมุมมองของคนถัดมา ไทยจะพัฒนาต่อไปพร้อมๆกันจะไม่ทิ้งใครให้อยู่เบื้องหลัง และมุมมองของคนถัดมานะคะ ทุกท่านเป็นของคนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าค่าใช้จ่ายไม่แพงคนไทยนิสัยดี คนไทยมีฝีมือเน้นทุกพื้นที่ แล้วเนี่ยนะคะทุกท่านก็เป็นบางมุมมองที่แอดได้นำมาให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนะคะ ท้ายเนี่ยนะคะถ้าหาก FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย